ผมก็เลยขึ้นมาเล่นน้ำ
เป็นห่วงว่าบ่มีคนอยู่
แม่ตานี่พี่น้องเราถึงแม่ตานี่
เอออย่าไปมีหมู่
พาไปทั่ว เปิดประตูแอร์
อันนี้เสียงประตูเปิดแต่ว่าประตูไม่ได้เปิด
ประตูไม่ได้เปิด
อืม
ประตูยังปิดอยู่แต่ว่าเสียงมันเปิด
แอร์
เพราะว่าได้ยินเสียงปุ๊บว่า
อืม
ลืมตาเบิ่งมายืน
หืม
ข้างๆเตียงเลย
ไม่ยืนด้วย
โอ้แม่เห็นเป็นตัวด้วย
เป็นร่างคนอย่างเนี้ยนะ
โอ
ถ้าเป็น้บางคนจะเป็นอย่างไรน่ะ
โอ้เหลือผุนละเต
หวอ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ย้าน
เดี๋ยวจะพาไปบ้านที่ว่าอยู่
อืม
สิพาไป
ครับ
โอ้มีบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยที่เล่าให้ฟังในอดีตนะ
อืมพี่น้อง
เราพูดให้ฟังอยู่ประมาณนั้นนะวันนี้อย่าพูดเลยนะ
ครับผม
เล่าแต่เรื่องแม่ตานีนี่นะ
ไปบาทสิไปแล้วพี่น้อง
<laughs> เอาพี่น้องสัญญาณเป็นไงเนาะสิหมุนจังสิเนาะบาทนี่
มื้อนี้ผู้ใด
อันนี้แต่ว่าเราเป็นหมาก
เอาสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผมมา
นี่ต้นนี้เห็นบ่นี่ นี่
เอา
เออ
พาพ่อแม่พี่น้องมาขอโชคขอมัน
นี่ต้น นี่ก็เป็นหมากนี่ นี่ถอกมากก็ได้
อ๋อ
ได้มาแล้วมาตะวันออก
ออกหมด
หืม
เอออัน
ป๊าดอันนี้งาม
นี้หัวละถอกนี่
เออต้นนี้สวยนี่
นี่แหละ
โอ้ต้นกล้วยออก
เออ
ลูกหันไปห้างตะเวนออกหมดทุกต้นเลย
หันบัดไปเลย
เออ
ต้นนี้ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้สักครู่พี่น้อง FC
ต้นหนึ่ง
ป้าพี่น้องเอ้ย
ต้นนั้นเหมือน
พอนั่งที่ก็เราไปเดี๋ยว
สามต้น เนาะ ออกดอกหันไปห้าง
ไอ้กล้องจะหามุมมาเองดอก
ทิศตะวันออกเบิดเลยพี่น้อง
เนาะ
อัศจรรย์ที่สามต้นเลยออก
ที่เรายืนนี่ก็เป็นป่ากล้วยเก่านะเนี่ย
โอ
เออแม่นดูว่าอยู่มัน
้
แม่นรถ
โอ
มันก็เล้ยแก่ไปแล้วก็ฟันไปมันก็เลยแยกอยู่สองฝั่ง
อยู่ในดงกล้วยตานี
ที่สำคัญ
เป็นไดพี่น้องเป็นไดพี่น้อง
ต้นแถวนี้เพิ่นเคยออกไปเป็นโตเป็นๆเลยพี่น้อง
เป็นต้น
เป็นโตเป็นๆเลย
ยื่นเปิดประตูแก้ จะมาว่า
พี่น้อง
โอ้ ย่างจากต้นกล้วยนี่ขึ้นไปบ้านเลย
โอ
ป้าด้ตัว
ปาดโคปาดโคปาดโค
นี่ก็ทุ่งนาเด้อ
โอ้พี่น้องเลย
ทั้งหลาย
เป็นไงล่ะปู่น้องส่องไปทางไหนสิปู่ปูนพี่น้อง
ดูเลย โน่ป่าข้าวงาม ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติ
อืม
อยู่ธรรมชาติถ้าอยู่ธรรมชาติมาแล้วเก้าอี้
อืม
เดี๋ยวให้แม่ลงมาก่อนเอาไปปูนะ
โอ้ยนี่แหละ FC ทั้งหลายเอ้ยกว่าแอดมินจะได้ให้
เออก็จะได้แนวทางมาปู
กว่าจะได้ลำบากที่สุด
พี่น้อง
แต่ว่าแนวทางที่วางจอกหลอกล่อสักวันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับผม
ผ่าก่อนซุ่ม
บ่นานบ่นาน
เออก่อนนะ
อ่า
อดทน
แม่ตานี่เพิ่นเอิ่นก่อน
แก้แค้นซะหน่อย
อ่า
แม่ตานี่เพิ่นสิไปเอิ่น
เอา
เดี๋ยวเอาไปปู
เอามื้อนี้มา
ต้อง
เบิ่งนำกัน
แต่ที่ต้องไปเบิกคน เดี๋ยวผมไม่มาด้วย
นะ
เอาไป
นั่นแหละ
เอาไป
พี่น้องคือ
คนนั่งงามหาเนี่ย
โอ้โห ออกที่สำคัญเพิ่นหันไปทางทิศตะวันออก
นี่แหละพี่น้อง
หมดทุกต้นเลยพี่น้อง
มันก็หายากอยู่
แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง
ทั้งสามต้นเลยอยู่ด้วยกันออกพร้อมกัน
อย่างไงท้องลงไปทุ่งนานู่น
พอนั่งอยู่สักกันเด้อ
โอ้
พอจะมันแน่นมาละพอข้างหลัง
แม่น
ข้างหน้าดิ
พี่น้อง ข้างหลังเป็นทุ่งนา
ปาดออกอยู่บ่ซุมมันเป็นใบแห้ง
บ่จะเอาเฉพาะต้นนี้นี่
ก็นั่นล่ะ
โอ้ปูจะเอาต้นนั่น
โอ้เอา
บรรยากาศพี่น้อง
เปิดเสื้อผ้ากันเด้อ
มาขอโชคนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้เบียดเบียนเด้อแม่เอ้ย
มาขอสามตัว
เพราะว่า บรรยากาศจริง ต้นไม้กับนี่แต่ป่าด้วยกัน เพิ่งจะ
โอ้
โอ้เปิดเสื้อ
เปิดเสื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อาญะเลยบาทนี่
ตาตัว
ถอดเสื้อเพิ่นแล้ว
โอ้ ขอโทษขออภัยเนอะ โอ้ยถือไว้ก่อน
โอ้
โอ
รู้จักละ
้
รู้จักกับปู
รู้จักแล้วรู้จักแล้ว
บรรยากาศพี่น้อง เพราะว่า บ่ได้ยินอย่างนี้พี่น้องบรรยากาศสดๆเลยเพิ่งเกิดเพิ่งมาเนี่ยเปลือกก็เพิ่งเกิด
สดๆเลย
ป้ากับบูมา
ลำบากบ่
บ่แม่นว่ามาทางไปถ่ายเด้อพี่น้องมาสดๆ
เพิ่งเห็นกับมาด่วนเลย
เพิ่นขึ้นไปเอิ้น เพิ่นขึ้นไปเอิ้นแม่
โอ้
เพิ่นว่าอยากให้โชคให้ลาภ
ปาทั่วปาทั่วปาทั่ว
เลยได้
โอ
มาสักคน
้
เดี๋ยวเตรียมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใครเห็นคลิปนี้ให้มีโชคใหญ่
เอาเส้นเล็กเอามันเป็นป่า
อืม
เสี่ยงอันตราย อ่านลางเพลิงอีกเนี่ย
อืม <laughs> เออ เอา
ได้โชคแต่ว่าเอาทั้งไปมา
อ่า เอาพี่น้องกำลังทำ
เตรียม
เอา ในไลฟ์สดถ้าไม่เห็นก็รอดูคลิปโดยพี่น้องด้วยเพราะว่า
รอคลิปดอกพี่น้องเพราะว่ามัน
สัญญาณ
อันนี้
ในหมู่บ้านมัน
รบกวนแน่
สัญญาณเยอะ
สัญญาณเยอะ เนาะ
อาจจะเสียงนู่นเสียงนี่บ้าง
ครับผม
ฟังเสียงเขียดตาหน้าหน่อยไปก่อนพี่น้อง
อืม
อันนี้ของแท้ๆสดๆเลยบ่ได้นัดหมายเลยมาหาเองยังงงเลย
บ่ได้นัดหมาย
อืม
เพิ่นขึ้นไปเอิ้นเนาะปูเนาะ
อืม
เพิ่นขึ้นไปเอิ้น ปูก็เลยได้ทำพิธีขอด่วน ตามอย่างนี้นะพ่อ
แม่เอ้ยลูกหลานมาขอเนอะแก้ไขวิกฤตเฉพาะครอบครัวลูกหลานแล้วก็ผู้คนผู้ได้ชมได้ดูนะขออนุญาต
เดี๋ยว
ออกคลิปออกรายการไลฟ์สดเนอะแนวทางแม่นบ่
อืมครับผม
แนวทางปู
แนวทางเนอะ
แนวทาง ขอมาขอตัวเลข
มาขอแนวทาง
ขอแนวทาง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
ให้โด่งให้ดังเนอะ
เอา
ให้โด่งให้ดัง
ขอให้สามตัวมา
ขอให้สามตัวแตกเด้อ
ขอให้สามตัวมา
ขอให้ดัง ขอให้ปังขอให้รวย
แต่งใส่เนี่ย
พี่น้อง ถ้าไลฟ์สดยังไม่ชัดก็รอดูในคลิปแล้วกัน
แม่นไม่ดีแม่นต้องให้แดงเลยแม่ ให้แดงขึ้นเลย
นี่ปู เห็นแต่ปู
ถ้าไม่ให้ไม่ให้แดงเลยเนี่ย
ปูกำลังคุยกับแม่ตานีอยู่พี่น้อง
รอสักครู่นะ
แม่น
ปูกำลังคุยกันอยู่
อืม
กำลังคุยอยู่พี่น้อง
โอ้ ไม่ได้ทำบุญเหรอในพรรษานี่ ก็เอาใจแต่เลขนี่นะ ตัวเดียวอย่างนั้นเนอะ
กำลัง
โอ้ แม่นบ่ แม่นแท้ๆเนอะ ขออันนี้มาขอเนอะโอมสีสี มะ โอมเฮงเฮงโอเลขยันตังเลขคาเลนาทีเนอะ ออกวันที่เท่าไหร่นะ
ที่ 16
วัน
วันที่16เนอะกันยา16ตรงกับวัน
กันยายน ท่านในเมืองด้วยปู
ตรงกับวันอะไรเนาะนี่เฮียเอ้ย้
โอ
ตรงกับวันนั้น
ตายลำบากเลยถามว่าเลขออกวันอะไรว่างั้น
ปูด้วยมาถาม คือมันไม่ได้ยินด้วย
โอ้ได้แล้วนี่แต่มันหงไม่เต็ม
หืม
ทำได้ไม่ถึง
บอกวันดิบอกวันดิ
หาความปู
บอกให้ท้าช่วยบอก
บ่ให้ท่าเลย เห็นแล้ว
เห็น
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว
มันได้ไปละป่าน FC เอ้ยเพราะท่านได้เตรียม
ช่วยเบิ่งเด้อ
พี่น้องเอ้ย
จะชี้ให้เบิ่งเด้อนี่
วันที่ 16ตรงกับวันหยัง
สี่มา
นี่เนอะ
เนาะเด็กว่าแอดมินบ่ได้
ให้ไล่สดมาด่วน
นี่เนอะ
ของมันหลาย
บอกก็บอกให้ท้าจ้อยบาดเนี่ยโอ
หืม้
ให้เลยเหรอ ให้เป็นตัวเลย
บ่ต้องท้านี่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 
เดี๋ยว
เห็นบ่กล้องเห็นบ่ลองซูมดูดิ มีผู้ที่ติดตามได้ชมแล้วไปนี่
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ได้มาเข้ามาหรือยัง เข้ามาเบิ่งเนอะนี่
มาแล้วปฏิทิน
แม่ตานี
มาเหรอแม่เอ้ยวัน เสาร์ที่ 16วันเสาร์ที่16
วันเสาร์
เออมื้อนี้ก็วันเสาร์พอดี
กันยายน โอ้วันเสาร์ตัวนี้นี่ ออกวันเสาร์
วันนี้ก็วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์
เนาะ แน่นอนเลย
พี่น้องเอ้ยซองมึงเอาเด้อแอดมินยากหลายกล้องหลาย
เห็นไปละปูป่านวัน
เนาะ
นี่ซูมเอากล้องเดียวๆมาซูมสักบาทนี่
เสาร์
โอ้ย
นี่เนอะ
จ้ะ
แต่ว่าจะเขียนไปอย่างนี้เนอะแต่ไม่ได้เขียนลงมาอย่างนี้ เขียนไปอย่างนี้
เขียนไปยังไงเลยพี่น้องซองรูปพี่น้อง
เขียนไปอย่างนี้เนอะพี่น้องดูเนอะมันจะขึ้นไปอย่างนี้
โอ้เพิ่นเขียนคือจังเลขธูป
คือเลขธูป
โอ
โอ้
้
แต่ว่าเป็นตัวเลขขวางไว้เนอะ
เป็นตัวเลขขวาง
ขวางไว้อย่างเงี้ยนะ
วางไว้แล้วแม่ไปซองด้วยแม่
อืม
นี่นะ บาทนี้ก็จะเอาเสื้อแม่ไปเมื่อนำนะบาทนี้ ในเสื้อนี้ก็ให้มีนะ
อืม
แต่งขึ้นไปบ่ต้องว่ากัน
บ่ต้องค่าพี่น้อง
บ่ต้องทาเลยเรา
เอาให้แม่เอาให้แม่
เอาให้เห็น
ว่ารอตั้งนาน
อืม
สมลูกหลานนั่นออกมาก็รอเหมือนกันว่างั้นื
อ ม
อ้าวเดี๋ยวจะให้มหาเองเข้ามาพิจารณาไปให้FC
โอ้
ดูคักๆโอ้
ขึ้นมาบ่พ่อมาได้บ่ล่ะแม่เอามาพี่
ลูกหยากคนเนอะ
<laughs> อันนี้เอามานี่
มันลม
พื้นที่มันจำกัดพี่น้องเอ้ย
พื้นที่จำกัดเอาแม่เก็บ
เนาะ พื้นที่จำกัดทั้งปุ่นเป็นน้องน้ำ
เอาออกบ่เนี่ย
เอาออกแล้วปูเลย
ดู
แม่มีด
ชาติก็คือนอนนู่นแล้ว
เนาะ แต่ว่าปู่เห็นแล้วเนาะ
เห็น
เดี๋ยวปูจะเล่าให้ฟังสักครู่เดี๋ยวส่องก่อน FC
โอ้เอาอย่าไปฟังดอกพี่น้อง แอดมิน บ่ปัดใดเพราะว่าหลายกล้องเหลือเกิน
แม่ขึ้นไปค่อยมารับมูแม่ไปขึ้นไปก่อนมารับมู
จักสิเบิ่ง จัก สิเบิ่งทางใด
ยกไฟฉายที่นี่
จักสิเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องเอ
ส่อง้ก่อน
ย
ยกไฟฉายพ่ออยู่ไหน
ทางทุลักทุเลหลาย เอาซองเบิ่งนำกันพี่น้อง
เพิ่นขึ้นไปเอิ้นแต่ว่าแอดมินเจ็บเห็นแต่เจ็ด
ฮะ
เห็นเจ็ดคักๆเนาะ
เห็นแล้วบ่ยี่
แถวถูกไหมแถวเทียนไหมนี่ไหมแดงๆไหม
ว่า แอดมินไปเห็นอิหยังเลยเด้
นี่แอดมินเจ็บเห็นเจ็ดตัวเดียวนี่
เห็นตัวใดล่ะ
เจ็ด เห็นบ่ตรงแดงๆน่ะ
โอ้
นี่เจ็ดพี่น้องเจ็ดเจ็ด แต่ว่าอันอื่นบ่เห็น
นั่นนี่ถือออกมาเลย
เห็นแต่เจ็ด
แม่ไปส่องกระจก
เอา ตัวใดพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ
ก็สิได้ลงมาขอพี่น้องเพิ่นขึ้นไปเอิ้น แม่ผู้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อืม
ได้บ่
เอาพี่น้อง
เห็นบ่ FC เห็นบ่ในไลฟ์สดเห็นบ่
พี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นตัวใด เนาะ
บ่ได้ทาเลย
บ่เพิ่นไว้ท่า
เพิ่นบ่ ให้ท่า ขึ้นให้เลย
ขึ้นให้เห็นเลย
นี่
เอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใด
ตรงแดงๆพี่น้องมันแดงกู
เนาะ เพิ่นเคยให้แม่เพิ่นว่า
แม่ซองจังบาทด้วยแม่ ให้แม่มาซองจังว่าเอาแม่ผู้เพิ่นขึ้นไปเอิ้นนี่เดี๋ยวให้แม่ซองให้มีสามคนพี่น้องแม่ท่านได้ไปซองอยู่เอาแม่ไปซองจังบาทดู
เออ แม่ให้ไปเบิ่ง
เห็นคือเจี๊ยบว่าเจี๊ยบเห็นเจ็ดไปแล้วตัวนึงที่ไรดิ
สิอ้าวมาอีกและบ่
ฮะ
เจ็ดติ
แต่ว่าอันนี้คือเห็นตอนนี้แหละแดงๆอยู่นี่แม่แต่ว่าแม่ลงไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวรอสักครู่สลับตำแหน่งกันก่อน เห็นสิละพี่น้อง เพราะว่า
อืม
อยู่ข้างหน้า เอาผู้เพิ่นขึ้นไปเอื้อนมันนี่เลย
นี่ก็จำกัดคักแน่ติ
อืมที่จำกัดพี่น้อง
แม่สิเห็นเป็นตัวใด
ที่จำกัดครับ
แตกตึมเลยบ่ เห็นบ่
อืม
มันบ่อันบ่เห็นหมองมัน บ่เห็นหมองตัวเลข
บ่เห็นตัวเลข
เออมันบ่คือแปลงนะมันเฮาเลยบ่ได้เน้น
เนาะแต่ว่าปู่ว่าปู่เห็นแล้วบ่
เออเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นมันไปอะไร
เออเพิ่นเห็น
โอ้
เอาสิ
พี่น้องเอ้ยเห็น
เอาข้าเจ้าเห็นเขามาเบิ่งข้าเห็นเนาะ
เนาะตั้งแต่ฟังปู่
เออ
เออ
แต่ว่าสิตรงกันกับปู่บ่เด้อของแอดมินเจี๊ยบแอดมินเจี๊ยบเห็นตัวเดียวคือ7แต่ว่า FC สิเห็นบ่
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวทำเพราะว่านี่ปู่ขึ้นไปแล้วนี่ ปู่ขึ้นไปตะโดนแล้ว
อืม
อันนี้มีอยู่3คนพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวให้ส่อง
เด้อ
เห็นบ่ในไลฟ์สดเพิ่นคอมเมนต์ว่าจังได
โอ้ยบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งดอกกล้องเพราะมันอันนั้นอยู่แอดมินหลายอยู่หลายกล้องอยู่ ตั้งแต่ฟังเอาได้อพี่น้องเด้อ
เออ
เดี๋ยวรอปู่ฤาษีเพิ่นขึ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอา
เอาพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้เห็นอยู่แถวพี่ที่บ้าน
เอาเสาไทยอีกแล้วมาให้
โอ้เอาใช้กันอยู่แถวเดียวกันนั่นล่ะ
เออ
เอออยู่จุ่มเดียวกันคือเก่า
เปียกข้างพี่แล้ว
ถ้าเพิ่นว่าเฮาไปเห็นตรงนั้นค่ะเพิ่นมาขึ้นตรงนั้นบ่เป็นหยัง
เอา
ดำๆนี่บ่มาให้
เออข้างพี่ละแถวนี้ แถวนี่แถวนี้แหละ
อื
โอ้สามอันสิว่าเด้อบาดนี้เด้อ แอดเห็นมิน
ตั้งพูดเนี่ยมันอยู่ไก่พี่น้องเข้าไปไก่
อยู่ไกล
นั่น
นี่ละ
เห็นสามเห็นห้าบ่เห็นจังใด
นี่ในกล่องดอกว่านี่เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเอามือไปเด้อระบุนี่ตามกล่องนี่ว่าแอดว่ามันสามนี่
เออ
ตามมือแอดมินเจี๊ยบ
มีสาม
ที่เมืองในกล่องนะ นี่ นี่พี่น้อง
ข้างใต้เด็ดไป
ข้างใต้บ่เห็นแล้ว
ข้างใต้เป็นห้าแล้ว
โอ้แต่ว่าสามงามงามนี่นี่ มองมือแอดมินนี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าปู่ฤาษีเห็นตัวไหนนะเพิ่นเห็นเพิ่นไปเลย
เอา จังรอถามมาปูเพิ่นเห็นตัวไหนได้พี่น้องเด้อ
เพราะว่าอันนี้ก็ให้ซ่อมมึงน้ำกันสิได้ไปเมืองว่าเออเห็นบ่นะ เพิ่นก็ว่าให้ซ่อมมึง
ไปเอาไปเบิ่งอยู่
ไปไปนี่
ไป
เอาพี่น้องจังไปต่อกันเนาะ